ก็มาดูนะครับน้องเขาถ่วงน้ำหนักนะครับครั้งแรกนะครับเห็นเขาบอกว่าถ่วงครั้งที่สองนะ ก็คือผมอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าก็คือลูก ก็คือลูกน้ำหนักมันดำมันแล้วก็เอาเอาขานะครับ หนีบนะครับมาดูได้กี่ครั้งนะครับก็คือน้องเขาบอกว่าถ่วงสองกิโลครึ่งนะครับอ่ามาดูนะครับหนึ่ง เดี๋ยวเราจะนับนะครับว่าหมดแรงเท่าไหร่นะครับสอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวดูนะครับหมดแรงเท่าไหร่นะครับ หก เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับ เจ็ด แปดอ่า เก้า ไปไปได้ไหมครับ ได้เก้าครั้งนะครับก็เดี๋ยว ก็คือตอนนี้ก็น้องพักนะไม่เกินสองนาทีพอฟังนะครับ ไม่เกินสองนาทีพอหนึ่งนาทีครึ่งก็ได้ถ้าไหวนะครับฟื้นก็ฝึกเลยนะครับแต่ไม่ควรเกินสองนาทีไม่ต้องพักสามนาทีแล้วนะครับซึ่งก็ได้เก้าครั้งน้ำหนัก สองจุดห้า กิโลนะครับซึ่งก็คือครั้งต่อไปนะครับยังไม่ต้องเพิ่มน้ำหนักนะใช้น้ำหนักนี้แล้วก็ใช้เลยนะครับก็น้องจะต้องเอาชนะตัวเองก็คือครั้งที่สิบจะต้องมานะครับนี่ก็คือการ progressive overload ครับค่อยๆไปนะครับค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับสองกิโลครึ่ง ครั้งที่สิบนะครับเพราะว่าครั้งนี้ได้เก้าครั้งนะครับครั้งที่สิบนะครับต้องต้องสู้กับมันให้ได้นะครับเดี๋ยวพอน้องใช้น้ำหนักนี้ไปสักประมาณ ได้สักประมาณสิบสองผมที่แนวทางผมนะครับผมจะให้ถ้าได้สิบสองถึงสิบห้าครั้งอ่าได้สิบห้าครั้งแล้วก็ผมจะให้เพิ่มน้ำหนักไปอีกสักหนึ่งกิโลอ่าแล้วก็มาฝึกกันแล้วก็ดูจำนวนครั้งสูงสุดว่าจากนี้ก็คือสองกิโลครึ่งถ้าเราเพิ่มอีกสักหนึ่งกิโลก็เป็นสามกิโลครึ่งว่าน้องหมดแรงเท่าไหร่นี่คือการ progressive overload ครับฝึกแบบนี้ด้วยก็ปัจจุบันน้องเขาฝึกทั้งหมด สิบเซตนะครับท่าละสิบเซตสี่ท่าก็สี่สิบเซตนี่คือคือเรื่องจริงนะครับซึ่งผมก็รุ่นแรกๆอ่ะที่เคยสัมผัสนะครับกับรุ่นก็คือคุณคุณเป้รุ่นรุ่นที่สี่นะครับ ก็คือฝึกกันทั้งหมดห้าท่าท่าละสิบ สิบเซตห้าสิบเซตนะครับรุ่นแรกได้สัมผัสสองคนก็ก็กระโดดมาเป็นรุ่นที่สี่ก็คุณเป้เลยนะครับซึ่งผมฝึกทั้งหมดผมฝึกเองนะหกสิบเซตนะครับหกท่านะครับซึ่งมีหลายคนถามว่าเอ้าทำไมฝึกเยอะจังนะครับซึ่งมันผมจะบอกว่ามันอยู่ที่เป้าหมายความแข็งแรงของแต่ละคนนะครับซึ่งการฝึก body weight อ่าฟังนะครับฝึก body weight ไอก็คือท่า dip เนี่ยอาจจะถ่วงน้ำหนักนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือฝึก body weight เพียวๆเลยอ่าก็คือน้ำหนัก มันมันไม่เยอะเข้าใจไหมแล้ว tension นะครับ tension มันก็มันไม่ได้มีเยอะเหมือนกับคนที่ฝึก weight training ดังนั้นนะครับการฝึก bodyweight นะครับก็คือจะต้องฝึกจำนวนครั้ง ก็คือจำนวนฝึกให้หมดแรงนะ ก็คือฝึกจำนวนเซตเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะให้มันตอบโจทย์นะครับกับการที่คุณฝึกที่บ้านอุปกรณ์คุณมีขีดจำกัดนะครับอ่าซึ่งมันจะไม่ไม่เหมือนกับคนที่ฝึก weight training นะครับ ก็คือสี่เซตห้าเซตสำหรับผมก็คือ bodyweight นะครับก็ ท่าละสิบ สิบเซต เฉพาะบางท่านะครับอ่าก็ผมไม่นับแล้วเซตที่สองก็คือให้หมดแรงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งก็คือนี่ก็คือมันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับกล้ามเนื้อคุณโตแน่นอนถ้าคุณฝึกได้น้ำหนักได้มากกว่าเดิมและจำนวนครั้งครับได้มากกว่าเดิมกล้ามมันจะไม่โตได้ไงนี่ก็คือหลักการง่ายๆนะครับอ่า ซึ่งตอนนี้เขาน้องเขาก็ได้มาประมาณสัก เกือบครึ่งทางนะครับเกือบครึ่งทางนะครับเดี๋ยวก็ฝึกอีกอีกอีกสามเดือนก็ ก็คือจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากกว่านี้ครับมันมีอะไรหลายอย่างส่วนมากผมจะดูคลิปผมไม่ค่อยดูรูปหรอกผมดูคลิปครับเราจะเห็นเลยครับอิริยาบถทุกอย่างนะครับ ไขมันเยอะไม่เยอะอะไรรูปภาพมันเฟกมันหลอกกันได้นะครับแต่ผมจะดูคลิปอ่าก็ ก็คือเดี๋ยวอีกเดือนนึงประมาณสักห้าเดือนมันจะเริ่มเห็นความชัดคือมันไม่ไม่ได้มันก็คือแค่นี่ก็คือแค่ไขมันมันลดอ่ามันไม่ได้โหดกล้ามมันไม่ได้เป็นก็คือกล้ามเนื้อมันไม่ได้หดโหดดูชัดๆอ่ามันต้องใช้เวลานะครับใจเย็นนะครับ ก็ก็ดีกว่าเดิมนะครับและก็ดีกว่าเดิมก็คือดีกว่าในอดีตที่น้องเคยฝึกมาสิบปีแล้วกันฝึก กันแค่ยังไม่ถึงสามเดือนนะวันที่สิบเอ็ดครบสามเดือนก็ดีกว่านะครับผมบอกเลยว่ามันดูมีอนาคตเป้าหมายจะต้องฝึกแรงระเบิดให้ได้นะครับเป้าหมายนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับเดี๋ยวก็ ผมจะเปิดเทรนเพื่อนที่ส่งคลิปอ่าคนอื่นต่อไปนะครับก็คือให้เขา เป้าหมายอยากให้เขาลีนนะครับอ่าตามเป้าหมายของเขาคือมันถ้าฝึกตัวต่อตัวแบบนี้มันมีอะไร เห็นความผิดพลาดได้ชัดเจนมากกว่านะครับส่งคลิปในกลุ่มบางทีก็คือผมไม่ไหวดูมันหลายคนก็อาจจะดูแค่ผ่านๆไม่ดูละเอียดนะครับ